สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจที่ติดตามเรามาตลอดทุกคลิปนะคะ ขอฝากช่องเครือข่ายมาแล้วมาแล้วทุกช่องเลยนะคะ ที่มีรายชื่อตามหน้าจอนี้นะคะ เรามีทั้งหมด 10 กว่าคนแล้วนะคะ ในเครือข่ายของเราช่วยกดติดตามให้ครบทุกคนเลยนะคะ แล้วเรามาฟังสิ่งที่น่าสนใจต่อกันเลยค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เด็กเลี้ยงควายขายผ้าการศึกษาม.6 ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ใครเลยนะ นั่นคือสาวิตรีเอง เพราะว่าเมื่อวานนี้มีคอมเมนต์เด็ดๆมาจากท่านผู้ชมที่เข้าไปในช่องขายผ้าของสาวิตรีนะคะ ถามสั้นๆได้ใจความว่าไปเยี่ยมพ่อแม่บ้างไหมเท่านั้นค่ะ ดิฉันก็ไม่ทราบว่าน้องสาโกรธอะไรของขึ้นเลยค่ะ หลายคนคงไม่อยากฟังเสียง แต่ก็ขอให้ฟังหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้ยินเสียงของจริงไม่ใช่เสียงเสมือนนะคะ ที่หลายคนหลายช่องเอาเสียงใครต่อใครมาบอกว่าเป็นนายนั่นนางนี่นะคะ แต่อันนี้เป็นเสียงสาวิตรีจริงๆ เพราะว่าการที่เอาเสียงใครมาแล้วอ้างว่าเป็นคนนั้นคนนี้เนี่ย ขอบอกตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมใครๆก็ทำได้ค่ะ แต่ไม่สามารถใช้อ้างอิงทางกฎหมายได้ค่ะ พูดกันชัดๆเลยนะคะว่าใครๆก็ทำได้นะคะ แค่บันทึกเสียงมีการโทรมาพูดคุย บันทึกไม่พอมีการอัดเสียงผ่านหน้าจอลงคลิปกันอีกค่ะท่านผู้ชมให้พิจารณากันดีๆนะคะว่าอันไหนของจริง อันไหนของเทียมนะคะ เรามาฟังสาวิตรีขายผ้าไปจกไปดีกว่าค่ะ
บางครั้งการศึกษาก็ไม่ได้ช่วยให้สติปัญญาคนมันดีขึ้นนะ ออกไปซะเมรี ออกไปซะ ที่นี่ร้านขายผ้า ซื้อก็ไม่ซื้อนะ เข้ามาป่วน คนมีการศึกษาเขาจะไม่เม้นแบบนี้หรอกนะคะ เรื่องครอบครัวเรื่องพ่อเรื่องแม่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันนะ ไม่รักไม่ชอบไม่อยากดูไม่ต้องดู ที่นี่ฉันขายผ้า ในช่อง YouTube ฉันไลฟ์สด ฉันพูดเล่นคุยเล่นแล้วค่อยมาคุยกัน นะ
ของขึ้นแล้ว
ดิ้งบล็อกเมรีไปเลย คุยไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่องคุยกันคนละภาษาแล้วนะ หนูจะคุยกับพ่อแม่หรือไม่นะคะ มันเป็นเรื่องของหนู เป็นเรื่องของพ่อแม่หนูนะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันเป็นเรื่องของเรา พี่เป็นใครหนูถามจริง พี่เป็นใคร พี่เป็นใคร พี่มายุ่งอะไรกับครอบครัวหนู หนูจะรักพ่อรักแม่หนูไหม พ่อแม่หนูนะ ไม่เคยจะมาว่าอะไรหนูเลย ไปถามพ่อแม่หนูนะ เอ้ยอย่าไปถามเลย มันคือเรื่องไม่มีมารยาท ถ้าคุณเป็นคนนอกแล้วพี่มาถามนะ มันไม่มีมารยาทพี่ พี่อย่าไปถามเลย พี่เอาตัวพี่อะดูแลตัวเองให้ดีนะ ดิ้งบล็อกคนชื่อเมรีไป
ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงคนขายผ้านะคะ คนขายผ้าการศึกษาม.6 นะคะ ตอบคอมเมนต์ลูกค้าแล้วนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ เป็นการพูดคุยเพื่อสร้างอรรถรสในการขายและการไลฟ์สดของเธอค่ะ เธอต้องรู้นะคะว่าสาวิตรีต้องรู้นะ ถ้าหนูขายเฉยๆเนี่ยพูดไปผ้านี้ใครเอาใครปักเบอร์นี้เท่านี้ลงชื่อเนี่ยมันก็เรื่อยๆเนิบๆแต่เมื่อไหร่ที่ของขึ้นนะคะ สาวิตรีรู้เนาะถ้าของขึ้นคนชมจะเข้ามาเยอะทีเดียวค่ะ แม่หมอยังเข้าไปชมเลยนะคะท่านผู้ชม จริงๆก็อยากจะอุดหนุนเหมือนกันแต่ตอนนี้ผ้าเต็มบ้านค่ะเพราะอุดหนุนไปหลายช่องค่ะนะคะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วจะเอาบางช่วงบางตอนมาฝากฟังสิ่งที่น่าสนใจค่ะ
มาแล้ว ชาคุณหมอ ชาสมุนไพรบำรุงร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด บำรุงหัวใจ กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดความเสื่อมโทรมของเซลล์ในร่างกาย ดื่มทุกวัน ดีต่อสุขภาพทุกวัน 1 แพ็ค250 บาท ถ้าซื้อ 3 แพ็คลดเหลือแพ็คละ 200 บาท สนใจสั่งได้กับเครือข่ายมาแล้วทุกช่อง โทรมาเลยส่งฟรีทั่วประเทศ